อยากกินมาเมินละร้านนี้ ร้านชาบูที่เปิ้นลือกันว่าบรรยากาศตอนแลงโรแมนติกสุด สวัสดีเจ้า วันนี้กินดีอยู่เหนือปามากินร้านโนบิตะชาบู เปิ้นมีสุกี้สไตล์คันไซและชาบูแบบอาลาคาร์ต หม้อชาบูอย่างมันน่าฮักอันล้ำเหลือ น้ำเดือดล่า ลุย ผ่อลายหมูหั้นลอ หิวใจจัดนัก จ้วงลงไปใส่หม้อใส่ไข่แหมน้อย ต้องกินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของตังร้าน น้ำจิ้มอ่องล่าตี้เปิ้นโรยแคบหมูขาวๆตังบน จุ่มเน้นๆ อูมามิ ตอนนี้เปิ้นก็มีโปรโมชั่น ใผเช็คอินใน Google แลกซื้อหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว หนึ่งแบงค์แดงมีทอน คุ้มที่สุดแล้วแนะนำโนบิตะโรล
ติ๋ม
เป็นซูชิที่มีแค่ร้านโนบิตะเท่านั้น แซลมอนโรลผักอันนี้บอกเลยแซ่บเวอร์ เด็กอ้วนเปิงใจสิ่งนี้ ปิ้งย่างหกไม้นี่บ่ว่าจะเป็นผักเป็นเนื้อสดหอมนุ่ม เปิ้นหื้อมาจุกมาก กินบ่ตันหมดก็อิ่มล่า ตี้สวนนี่เปิ้นก็กว้างขวาง จัดได้ฟีลสไตล์ประเทศญี่ปุ่น มันเป็นจะอี้กา ช่วงนี้เปิ้นก็แต่งร้านเข้าธีมคริสต์มาสสุด หื้อบอกถึงความอลังการตะลึงเต็มสองลูกตาไปเลย เปิ้นก็มีดนตรีสดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เริ่มตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม และช่วงนี้เปิ้นมีโปรโมชั่นน้ำเก๊กฮวยฟองนุ่มๆ เปิ้นก็หื้อสองแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้วไปเลย จิบไปฟังเพลงไป ค่ำคืนที่แสนสุดโรแมนติก เอ้า ฟีลแฟน ฟีลครอบครัว พาเพื่อนฝูงมาก็ได้ มีซุ้มกองไฟหื้อย่างมัชเมลโล่ตวยนะ จุดนี้สายคอนเทนต์ต้องบ่พลาด ร้านเปิ้นเปิดทุกวัน 11 โมงถึง 4 ทุ่ม เทศกาลแล้วก็ชวนกันมาปาร์ตี้ที่นี่ได้ เปิ้นมีห้อง VIP แบบ 10 คน แบบ 20 คน หรือจะเช่าสถานที่จัดงานเลี้ยงก็บอกร้านเปิ้นได้ จะใดฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า